จริงไหมที่บอกว่ามีคนขอเลี้ยงเดือนละห้าแสน
จริงค่ะ
อ่ะแล้วถ้าเจอคนที่ถูกใจล่ะ
นายเราปวดหัว นายเราปวดหัว
สวัสดีค่ะเต็มปากของเราวันนี้อยู่กับสาวสวยนะคะน้องตุลค่ะ
สวัสดีค่ะ ตุลค่ะ
ถามเลยได้ไหม
ได้มาเลยแม่
คนคุยเนี่ยเขาบอกให้เราส่งน้องสาวไปให้จริงเหรอ
เริ่มประเด็นแรกนี้เลย คือคนนี้เขาเป็นคนคุยที่แบบว่าเราไม่ได้แบบถึงกับคุยกันแบบเรียนรู้กันที่แบบออกแนวจริงจังอ่ะเขาจะเป็นแนวคนคุยที่เหมือนกับว่าเจอกันตามร้านแล้วก็ทักมาอะไรประมาณ
ตามร้านแบบร้านเหล้าไปเที่ยวอ่า
ใช่ใช่แล้วก็มาละทุกๆคืนหลังประมาณเที่ยงคืนครึ่งร้านปิด
อืมอืมอืม
ก็เริ่มมาแล้วอะไรเงี้ยเราก็เห็นข้อความนี้เราก็เลยอ่ะโอเคอีเนี่ยผิดปกติละไม่ได้แล้วก็จะจัดการบล็อกไปเลย
ไม่แล้วก่อนหน้านี้คือก็ก็คุยปกติปะ
ปกติแม่คือตั้งแต่ตอนมันตื่นเนี่ยจนก่อนก่อนที่มันจะเริ่มเลยสี่ทุ่มเพลงเริ่มมันอ่ะ มันยังคุยปกติ
อืม อ่า
แต่เมื่อไหร่ที่มันเริ่มเลยช่วงแบบเลยช่วงพีคๆของมันอ่ะอ่ามันก็มาละมันก็จะเริ่มมา
พีคไทม์เหรอ อ่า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  เดี๋ยวนี้เขาแบบเขาจีบกันอย่างนี้เหรอแบบว่าส่งของลับให้เราดูหน่อยสิเธออย่างเงี้ยเหรอมีเซ็กครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
แรง เออ ครั้งแรกเลยเนี่ยโอ้โหก็เมื่อไม่นานมานี้ค่ะประมาณอายุยี่สิบสาม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปดอุ้ยเท่ากัน
ใช่อ่า
เท่ากันเท่ากันอายุยี่สิบแปดเท่ากัน
คือเหมือนกับแบบเราบางทีเราก็อายแล้วเวลาคนถามเพราะว่าปกติแบบเพื่อนในรุ่นเราหรืออะไรเงี้ยแบบเวลาเขาเขาคุยเขาเมาท์มอยกันอ่ะเขาก็จะเริ่มต้นตั้งแต่แบบอาจจะอายุเด็กกว่าเราเยอะอะไรเงี้ยค่ะใช่เพราะตอนเด็กๆคือตอนนั้นเรายังแบบเป็นคนติดเกมแล้วก็แบบไม่ไม่ได้ตั้งใจเรียนนะคือเราชอบแค่เล่นเกมเฉยๆก็เลยไม่ได้แบบมีโอกาสได้
อืม
ได้มีแฟนเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่าแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยคือเราอะรู้จักตุลเพราะว่าเล่นบทแก้วใช่ไหมในเรื่องสืบสืบสันดานแซ่บมากคือตอนแรกเนี่ยได้ทำงานวงการบันเทิงมาก่อนไหมหรือว่าทำอะไรมาก่อนทำไมอยู่ๆถึงได้ได้มาเล่นเรื่องนี้
อ่ะค่ะ ก่อนหน้าเนี้ยแบบไม่เคยเข้ามาทำงานในนี้เลยแบบไม่เคยเฉียดเข้ามาเลยค่ะคือ
อืม
เพิ่งได้มีโอกาสตอนที่อ่าทางทีม casting เนาะเขาก็ค้นค้นหาใครที่จะมามา cast เป็นแก้วบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ไปเจอโปรไฟล์เราแล้วเขาก็เอ๊ะอีนี่มัน มันเอาเรื่องอยู่
มันแซ่บอยู่
เอ อมันก็เลยเรียกมา cast แล้วก็ผ่านก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาค่ะเพราะว่าเรื่องสืบสันดานเนี่ยเป็นทั้งเรื่องแรกที่เรา
อืม
cast แล้วก็เป็นเรื่องแรกที่เล่นเลย ใช่
อืมแล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้ก็เป็นเหมือน influ ปกติก็แล้วก็จะ
อ่ะแนะนำตัวหน่อยสิแนะนำกับกล้องหน่อยว่าตัวว่าว่าเป็นใครยังไงมาจากไหน
อ่ะ สวัสดีค่ะตุลค่ะตุลณัฐนันท์นะคะก็ ปกตินะคะก็จะทำอาชีพเป็นนางแบบนะคะแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็รับอาชีพเป็นนักแสดงอิสระค่ะ
มีประสบการณ์อะไรบ้างเกี่ยวกับทางด้านเพศ
ยั่วเพศอะไรอย่างงี้เนาะ
ยั่วเพศอย่างเงี้ย
คือแค่เซ็กของเราเราก็จะเป็นแบบเซ็กพื้นฐาน
อ่า
นิ่มๆเนิบๆอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยชอบคำว่าเซ็กพื้นฐานนิ่มๆเนิบๆว่ะ
เออ <laughs> ยังไงมันไม่ได้มีความแบบผาดโผน adventure ใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็
อืม
ถ้าแบบรู้สึกว่ามันตื่นเต้นที่สุดก็ก็คงเป็นแบบ feel แค่ในรถอะไรแค่เนี้ยค่ะที่เรารู้สึกว่าเอออันเนี้ยคือมันตื่นเต้นที่สุดสำหรับเราแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมแต่ในเรื่องเนี่ยก็คือ ถอดหรือว่าแบบถ้าให้เห่าให้ฟังเห่าได้ไหม
ห้อง ห้องห้อง คือเอาจริงๆอะเรื่องเนี้ยมันยากนะเพราะว่ามันไกลตัวตนเรามากเลยไงเพราะมันจะต้องเป็นคนที่มีเซ็กแบบว่าซาดิสเป็น
อืม
masochist สองคนกับกับซาดิสมาอยู่ด้วยกันอะไรค่ะมันเป็นอะไรที่แบบ เป็นยากมากๆสำหรับเราอะถ้ามันเราต้องมีแบบเซ็กแบบในเรื่องนั้นเราคิดว่า มันมันมันน่าจะแบบไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าที่เราดูอ่ะเรารู้สึกว่าอย่างพี่แก๊ปเนี่ยเข้ากับเข้ากับตุลใช่ไหมคือแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันมันรับส่งกันดีนะ ใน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 ด้านแง่การแสดง
เวิร์กช็อปใช
เวิร์กช็อปกันแบบ
่
ดูเดือดไหม
สุดๆเดือดมากแม่คือเราไปเวิร์กช็อปกันอ่ะจะมีวันหนึ่งที่เป็นแค่ sex scene อย่างเดียวเลย ใช่แบบว่า
วันของ sex scene นะคะ
ใช่คือเวิร์กช็อปวันหนึ่งที่แบบว่า โอเคเดี๋ยวแบบมันจะต้องแบบเป็นประมาณนี้นะอะไรอย่างงี้แล้วก็เราจะมีครูอ้อครูอ้อก็จะเป็นอ่าเป็น acting coach แกก็จะคอยแนะนำแนวทางเนาะแกก็คอยส่งคลิปให้เราดูว่าเนี่ยเซ็กแบบนี้ที่เขาทำกันในเรื่องมันจะเป็นประมาณนี้นะเราก็ไป
อืม
นั่งดูกันตาช่ำกันพี่แก๊ปก็ดูเราก็ดูก็ก็ทอยทักมาคุยกันว่าเออมันก็คงเป็นประมาณนี้แล้วก็คุยกันในเรื่องของการแบบออกแบบท่าทางรวมถึงสีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืมอืมแต่ว่ามันก็มีฉากอื่นๆเนอะที่เป็นเหมือนแบบดราม่า
ใช่
ใช่ไหมในเรื่องอ่ะ
อันนั้นดราม่าก็คือจริงๆดราม่าสำหรับหนูนะหนูก็รู้สึกว่ามันก็เล่นยากเพราะว่าด้วยตัวเราเองเราเป็นคนร้องไห้ยากมากๆทีนี้จุดที่ยากก็คือเราจะต้องมานั่งแบบ
อืมอืม
นั่งนั่งดูเหตุการณ์เศร้าๆแบบว่าบางทีไปนั่งดูคลิปอุบัติเหตุที่ญาติเขามาเจอ
อืมอืม
ผู้เสียชีวิตอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้เราซึมซับอารมณ์ความรู้สึกว่าตอนนั้นอะ
อืม
feeling เราจะต้องเป็นประมาณไหนช่วงนั้นก็คือ down เหมือนกันคือตัวเราอะ cut ไม่ได้เราต้องโทรบอก acting coach ว่าพี่อ้อทำไงดีอะพี่อ้อมันไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะพี่อ้อก็จะคอยช่วยพูดให้เราแบบค่อยๆเปิดประตูทีละบานเอาตัวเองอะกลับมา
อืม อืม แต่จริงๆตัวจริงสวยมากนะ ใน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  ในซีรีส์ว่าสวยแล้วในตัวจริงสวยกว่าอีกนะ
ขอบคุณค่ะ
สวยมากและคือปกติเป็นคนเซ็กซี่อยู่แล้วไหมเพราะว่าใน ไอ จี แบบเป็นคนแบบเพจ
จริงๆถ้าตัวจริงเลยเป็นคนแบบว่าชิลๆแบบชิลๆที่ว่าก็คือแบบ ถ้าไม่ไม่โดนเพื่อนบังคับว่าเดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายรูปเล่นกันนะ
อืม
ก็คือจะไม่แต่งหน้าไม่แต่งตัวคือใส่เสื้อยืดแถมฟรีจากการซื้อแบตเตอรี่กางเกงกางเกงแบบชิลๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเราเป็นคนขี้เกียจแต่งตัวเพราะแต่งตัวมันก็ต้องเปลืองเงิน
อืม อืม
สู้เราเก็บเงินไปกินเหล้าดีกว่า
ยังเอาเก็บ ชอบอะคือเป็นคนขี้เหล้าไหมคิดว่าตัวเองเป็นคนขี้เหล้าเลยไหมหรือว่าแบบแค่ชอบออกไปสังสรรค์
อย่างแรกค่ะอย่างแรกค่ะเรารู้สึกว่าชีวิตเราดำเนินได้ด้วยสิ่งนี้เพราะเรารู้สึกว่า
ขี้เหล้าเลย
เราตื่นมาเนี่ยแอลกอฮอล์ถ้าเรากินประมาณสักนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็เลือดลมมันก็ดีเนาะ
อืม
แล้วก็ค่อยกลับมาก็เอาต่อให้มันเริ่มถึงจุดหลับได้
เอาต่อนี่เอาอะไร
ไม่หมายถึงเติมเติมเติมแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้ใช่จะเป็นเป็น
เอาอะไร อืม
feel นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติย่านประจำย่านประจำ
ถ้าย่านประจำก็จะเป็นพวกเอกมัยไปเสือไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า feel ดนตรีสดปะ
ใช่ feel ดนตรีสดแต่เราก็ชอบความที่พอเราเริ่มมันจะมีกึ่มเมาๆนิดนึงมันก็จะเริ่ม mood เพลงเปลี่ยน
อืม
อ่าเราก็จะเริ่มแบบ ไปเรื่อยละเริ่ม dance ไปเรื่อยอะไร
แล้วเวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ยอ่ะพอเมาเมาอย่างนี้เนี่ย ดูแลตัวเองได้ไหมหรือว่าต้องให้คนดูแล
หนูดูแลตัวเองได้และหนูต้องดูแลเพื่อนด้วย
อืม
เพราะว่าทุกๆครั้งที่เราไปเนี่ย เพื่อนเราจะเป็นหนักกว่าเราเสมอ และเราจะต้องค่อยๆดึงตัวเองกลับมาเพื่อที่จะต้องมานั่งดูแลมัน
อ่าฮะแล้วได้กลับไหม
ไม่ได้กลับเลยคือ
ทำไมอ่ะโอ้โหมัน มันขนาดนี้แล้วทำไมมันไม่ได้ได้ได้กลับเลยวะ
คือมันเหมือนกับว่าพอคือเอาจริงๆด้วยความที่แสงมันก็มืดๆเขาก็เห็นหน้าเราไม่ค่อยชัดเขาก็เลยนึกว่าเราอะสวยเขาก็เลยเข้ามาขอเบอร์ขอขอไอจงไอจีอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ ความที่เราเรารู้สึกว่า เรายังเรายังมีความสุขกับการอยู่ตรงนี้ของเราอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะบอกไปว่าเราไม่มีโทรศัพท์เราไม่มีโทรศัพท์ ใช่ค่ะใช่แล้วแล้วเราก็มักจะโดนเพื่อนด่ากับว่ามึงนี่มันโง่เนาะแบบมึงลืมสมองไว้ในช่องคลอดแม่หรออะไรประมาณนี้ค่ะ ใช่ก็ก็ก็จะเป็น feel นี้ที่มักจะโดนด่า
มันมุกนี้มันได้เหรอแบบว่าเราไม่มีโทรศัพท์อะเดี๋ยวนี้
ใช่แล้ว
เขาเชื่อเหรอหรือเขาก็สตันหรือมันก็แบบเป็นการปฏิเสธทางอ้อมที่แบบอ้อมๆที่แบบ
ออมสุดๆเขาจะมีแวบหนึ่งที่เขาจะแบบ
อ้อมสุด
ประมาณว่าคิดในหัวอยู่ประมวลว่าอีนี่มันอยู่ยุคไหนอะ
ๆเออ
แล้วแล้วเขาก็จะค่อยๆแบบว่าโอเคครับ
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็เฟดออกอะไรประมาณนี้
อ่ะแล้วถ้าเจอคนที่ถูกใจล่ะ
นายเราปวดหัวนายเราปวดหัว
เดี๋ยวนี้มุกมุกนี้เหรอคะ
แบบเราเดินไม่ไหวแล้วอะเราจำห้องเราไม่ได้เลย
กูชอบมาก
ก็แบบแกล้งๆกันไปอะไรอย่างนี้แต่ว่าแต่ถ้าสมมุติว่าแต่แต่ด้วยความที่ตัวเราเราไม่ค่อยชอบเรื่อง one night stand อยู่แล้วแบบว่าที่เมาแล้วก็ไปต่อเราจะเป็นคนชอบแนวแบบคุยกัน
อืม long relationship
อ่าใช่คุยไปเรื่อยๆอาจจะแบบสักอ่ะสามสี่เดือนแล้วก็แบบอ่ะไปดู Netflix ห้องเราไหมอะไรประมาณนี้ค่อยค่อยพัฒนากันไปดีกว่า
อื ม อืมอืมอืมแล้วเวลาเราเราเราเวลาเราไปเราเราตกผู้ชายเนี่ยสมมุติว่า สมมติถ้าเขาไม่ได้มาจีบเราอะแต่ว่ามองไปแล้วล็อกเป้าอุ๊ยคนเนี้ยใช่
อืม
สเปคอยากได้อยากกิน
เราจะ มองเขาไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็ต้องรู้ตัวเองแล้วพอเขามองกลับมาเราจะหันหน้าหนี ทำให้เขางงก่อนว่า อีนี่มันจะมีปัญหากับกูหรือเปล่าและสักพักเขาจะเดินมาเองอันนี้เรื่องจริงแม่คืออันนี้ทำมาหลายครั้งแล้วและ
ต้อง
เขาจะต้องเดินเข้ามาเพราะว่าหนึ่งคือเขางงเขางงก่อนอย่างแรกเลยว่า มึงเป็นไรอะ
อืม
แบบว่าพอกูมองหน้ากลับมึงหลบตาแล้วเราจะหลบแบบให้เขารู้ตัวเลยนะเราจะไม่ใช่แค่แบบ เราจะแบบ อย่างนี้เลยให้เขางงแล้วพอเขาเดินมาเราก็ค่อยชวนเขาชนแก้วอ่าประมาณนี้นี่เป็นอีกวิธีนึงแล้วก็หรือบางทีก็ไปเนียนๆแบบตอนไปเข้าห้องนงห้องน้ำอะไรเงี้ยเราจะดูก่อนว่าเขาออกไปแหละแล้วก็ค่อยๆเดินตามไปแล้วเราก็แกล้งๆแบบว่าแบบ คุยเสียงดังว่าแบบอ๋อเหงามากเมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วถ้าสักพักเดี๋ยวเขาก็เดินมาถ้าถ้าเขาชอบเรานะแต่ว่าถ้าเขาไม่ชอบก็
อืม
ก็ไม่เป็นไรกลับไปกิน
แล้ววืดมีบ้างไหมแบบวืดเลยแบบว่าไม่ได้อ่ะ
มีมีมีอันนี้คือจุดพีคสุดๆของชีวิตเลยคือตอนแรกเรามองแล้วเรดาร์ไม่ผิดแน่คนนี้ เยี่ยวแตกหล่อมาก
โอ๊ย
แล้วเสร็จแล้วทีนี้ตอนนั้นน่ะเราเราจะมีอ่าเพื่อนเป็น แอล จี บี ที คนหนึ่งก็ไปกับเรานั่งอยู่ข้างๆเราเราก็คิดว่า ไอ้การที่เรามองแล้วหันหน้าหนีมองหันหน้าหนีเขาก็มองกลับมาเหมือนกันหน่อยๆอะไรเงี้ยเราคิดว่ากูแหละมั้งไม่รู้ก็ไม่เขาข้างเตงมากแต่ก็แอบคิดเอาไว้ประมาณ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนไม่กล้าคิดเยอะ สักพักร้านใกล้เลิกเขาเดินมาไอ้เพื่อนเราก็บอกอุ้ยมึง
เขาเดินมาแล้วเขาเดินมาแล
ไม่จ้ะมาหาอีนี่
้ ว อ้าว
เขาเป็นเป็นตัวแม่กันทั้งคู่
โอเคจบ
โอเคจบฉันก็เลยอะเอากุญแจห้องให้เพื่อนไปเลยจ้าเพราะว่าเพื่อนอยู่บ้านไงเดี๋ยวไม่มีที่ก็เอาเอาเอากุญแจห้องไปเลยจ้า
อืม แล้วคนปัจจุบันล่ะ
คนปัจจุบันก็คือก็คุยคุยกันมาสักพักแล้วค่ะก็คือค่อยๆเราเหมือนกับว่าเราค่อยๆเรียนรู้กันไปมากกว่าเพราะ ถึงจุดจุดหนึ่งเรารู้สึกว่ามนุษย์มันจะค่อยๆคลายข้อเสียออกมาและเรายังไม่รู้ว่าเขาจะรับของเราได้หมดไหมและเราจะรับข้อเสียของเขาได้หมดหรือเปล่า
อืม อืม
เลยค่อยๆเหมือนละลายพฤติกรรมกันไปเรื่อยๆดีกว่าไม่ได้รีบร้อนนะคะ
อืม ไม่ได้รีบร้อนแล้วไปเจอมาที่ไหน
เจอกันในโซเชียลเนี่ยแหละเขาทักมา
เขาทักมา
อ่าเขาทักมาคือ
เมื่อกี้บอกไม่มีโทรศัพท์
อุ๊ย <laughs> อันนั้นอันนั้นอยู่เสืออันนั้นอยู่เสือทีนี้ก็เลยได้คุยกันแม่ก็พอเขาทักมาแล้วก็อ่ะอันนี้ก็น่ารักดีนี่เราก็ตอบก็คุยกัน
อืม
ใช่ก็เลยแบบ ได้เริ่มสานความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆจนมาถึงวันนี้อะไรประมาณนี้ค่ะใช่
อืม สเปคเป็นยังไงสเปค
เราชอบผู้ชายแบบ ตี๋ๆน่ารักอะไรเงี้ยค่ะแบบว่ายิ่งใส่แว่นก็คือจะแบบเรามองแล้วเราชอบอะไรเงี้ยค่ะแบบมีรักยงรักยิ้มอะไรประมาณเนี้ยเรารู้สึกมองแล้วแบบ เฮ้ยทำไมน่ารักอ่ะมันเหมือนแบบฟิลหมาเด็กอ่ะ
เออถ้าเจอหมาดุอ่ะ
โอ้
ถอยไหมถอยหรือสู้
ถ้าดุดุถอย หนูถอยเลยหนูไม่สู้อะไรทั้งนั้นตั้งแต่หนูเจอสืบสันดานมาหนูไม่สู้กับอะไรแบบนี้ทั้งนั้น บาย
จริงไหมที่บอกว่ามีคนขอเลี้ยงเดือนละห้าแสน
จริงค่ะ ตอนนั้นอ่ะช่วงนั้นยังเป็นช่วงที่อ่าเราเพิ่งไปงานแถลงสืบสันดานเสร็จใช่ไหมคะแล้วเราก็จำได้เลยวันนั้นกลับมากำลังนั่งแท็กซี่กลับมาแล้วก็เอ๊ะตึดึงทักมาปรากฏว่าเหมือนเขาน่าจะให้เป็นเหมือนคนของเขาอะเขาไม่ได้ให้ตัวเขาทักมานะเป็นเป็นเหมือนกับว่าไลน์ของคนของเขาทักมาแบบสนใจไหมมีคนนี้อยากจะดูแลแบบเดือนละสี่ห้าแสนอาจจะเจอกันแค่แบบว่าสองสามเดือนครั้งเพราะว่าเขาคนนั้นอ่ะเขาอยู่ต่างประเทศเขาไม่ค่อยได้มาไทยอะไรเงี้ยแบบนานๆเจอทีแค่มากินข้าวอะไรเงี้ยหนูก็รีบตอบเลยว่าไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบอะไรแบบเนี้ยคือเราชอบทำงานเองเรารู้สึกว่าการทำงานเองต่อให้เราจะได้เงินไม่ได้เยอะเหมือนที่เขาให้เราแต่เรารู้สึกว่าเราสนุกอะเราชอบทำงานอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะแบบว่ามีการบอกว่ามันน้อยไปหรอเพิ่มได้นะอะไรเงี้ยเราก็แบบว่านี่ก็มากที่สุดเท่าที่หนูเคยมีคนเสนอแล้วล่ะค่ะแต่ว่าแบบเราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม อืม อืม อืมนี่ก็เคยนะแต่ว่าเขาเสนอให้เดือนละสองล้านไม่เอาเพราะถ้าเอาฉันไม่นั่งมาอยู่ตรงนี้แล้วแหละค่ะถ้าเอาเลยกูไม่น่านั่งทำงานหลังขดหลังแข็งแล้วล่ะค่ะไม่เพราะเรารู้สึกว่ามันจะต้องมีมีอะไรบางอย่าง
อ๋อ โคตรเยอะ ใช่แล้วมันดูอันตรายอะไรแบบเนี้ย
เออ
เสี่ยงโดนเดี๋ยวยังไงเขาก็ต้องมีลูกมีเมียเดี๋ยวเสี่ยงโดนเมียก็ตบอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออ โดนแหกนี่เดี๋ยวนี้ถ้าแบบว่าเขาจับได้ว่าเราเป็นเมียน้อยเนี่ยเละนะโดนโดนฟ้อ่งนะ
ใช อืม
และ ดี เอ็ม เนี่ยมีคนเคยส่งอะไรแปลกๆมาให้บ้างไหมเพราะว่าเพราะว่าเป็นแบบพวกแบบ
โห
feel ไอ จี แซ่บๆเนี่ยจะเจอเพราะถ้าฉันเจอเธอก็ต้องเจอไม่ต่างจากฉัน
เจอแม่คือเจอแบบว่าแต่ส่วนใหญ่คนคนที่ทักมาเนี่ยจะเป็นต่างชาติถ้าคนไทยทักมาเนี่ยจะทักมาแนวน่ารักมากแบบว่าผมรักคุณหรืออะไรประมาณนี้แต่ถ้าว่าเป็นต่างชาติเนี่ยเขาจะมาแนวแบบว่าส่งเป็นภาพให้เราต้องพอเราเราต้องกดยอมรับเพื่อที่จะกดดูอะดูว่ามันคือรูปอะไร
ไอ้พวกนี้มันเป็น account จริงไม่อยากรู้มากเลยอะ
อืม สงสัยมากเพราะว่าแบบคือเขาส่งมาใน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 ทุกวันของเขาอะตื่นปุ๊บถ่ายปั๊บตื่นปุ๊บถ่ายปั๊บ
เช้าปุ๊บขันปุ๊บส่งปั๊บขันปุ๊บส่งปั๊บ
อืม ส่งปุ๊บ ไอเราก็เราก็มันก็ผ่านมาหลายวันแล้วเนาะเพราะว่าเราก็เพิ่งมาเช็ค ดี เอ็ม แล้วก็เลยเอาเห็นเอาส่งมาตั้งแต่จันทร์นี่วันศุกร์โอ้โหมีห้ารูปแล้วก็นั่งดูดูดูคือตอนแรกเราเคยบล็อกแต่ถ้าคนพวกนี้มันอยากจะคุยกับเราจริงๆอ่ะมันจะมีการสมัครแอคใหม่เพราะฉะนั้นเราจะต้องพูดว่า
เออ
where is your face แล้วมันจะอึ้งไปเองว่าตายห่าต้องถ่ายติดหน้าด้วยหรอ
เออ
แล้วมันจะบล็อกเราเองเราเอาให้มันงงไปเลยอ่ะมันก็แบบฮะ มันหนูว่าหน้ามันตอนเห็นคำนี้มันคงฮึแล้วมันก็บล็อกหนูไปเลยเพราะหลังจากนั้นหนูก็แบบเราไปคุยกับเพื่อนไงแล้วเพื่อนก็บอกว่าเออไหนไหนอยากเห็นหน้าไหนกูเห็นตาห่ำเขาแล้วกูยังไม่เห็นหน้าเขาเลยหนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดปุ๊บอ้าวหาหาบัญชีไม่เจอบล็อกเราละ
อืม
หายไปหนึ่ง
อ่ามีเรื่องนี้เราบอกว่าเขาชอบโดนคนที่เขาคุยด้วยบล็อก ให้เล่าเรื่องนี้
เออทำไมอ่ะทำไมถึงทำไมถึงชอบโดนคนที่คุยด้วยบล็อก
มันเริ่มต้นจากการที่เราอ่ะเป็นคนชอบเล่นเกมก่อนพอเราเล่นเกมปุ๊บเราจะชอบเล่นยันเช้าแล้วเราก็ นอนแล้วเราก็ไม่ค่อยตอบใครอะไรเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เหมือนเขาคงคิดว่าแบบเฮ้ยเป็นไรอ่ะแบบไม่ไม่คุยหรออะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็จะค่อยๆทยอยบล็อกเรา
ทยอยบล็อกเราแปลว่าไม่ได้คุยคนเดียว
ทยอยบล็อกเรา
ใช้คำว่าทยอยบล็อกเนี่ย
เขาก็จะมีกันแบบว่าบล็อกแล้วก็หรือว่าอย่างเช่นแบบบางคนอย่างเงี้ยพอพอเขาเริ่มมาเวออกแนวแบบว่าโรคจิตอะแบบมีความทะลึ่งตึงตังเกินกว่าที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์นี้มันไปเร็วไปแล้วเราไม่โอเคแล้ว
อืม อืม
เราออกตัวก่อนว่าเอ้ยแบบอย่างนี้มันไม่โอเคนะเรารู้สึกว่ามันมันไวไปอะไรเงี้ยก็บล็อกเราเราแค่คิดว่า ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ค่อยๆทยอยบล็อกกันไปเรื่อยเปื่อยก็อยากจะถามว่าบล็อกกูทำไมคะ กูทำอะไรผิดกูง่วงนอนอ่ะ
เออฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะเธอก็แค่ง่วงนอน
เออ ใช่
ส่วนไหนในร่างกายที่เราชอบที่สุด
ถ้าชอบที่สุดเราชอบอ่าชอบปากตัวเองเพราะว่าเหมือนแบบ จะชอบมีคนทักก็แบบฉีดปากที่ไหนอะไรเงี้ยแต่คือมันเป็นแบบเหมือนปากธรรมชาติของเราเรารู้สึกว่าเอ้ยพอเรามองแล้วเราก็รู้สึกเออเราก็ชอบเพราะว่าเหมือนคนอื่นเขาก็ทักเราแล้วเราก็เลยยิ่งคิดไปเองว่า
อืม
มันคงจะสวยแหละอะไรเงี้ยเราก็เลยชอบ
อืมอืมอืม อะไรนะลืม
สัดส่วน
ขอโทษเบอร์แล้วเนี่ย มัวแต่มองนมเขา
ว้าว
สัดส่วนสัดส่วนเท่าไหร่เนี่ยสัดส่วนเท่าไหร่ขอทราบสัดส่วนหน่อย
สัดส่วนตอนนี้ก็อ่าสามสิบสาม ยี่สิบสี่สามสิบเจ็ดค่ะ
หนูเหรอสามสิบสอง ทำไมดูอย่างนี้มันแลดูใหญ่อ่ะนี่อย่าไปซูมนมเขานะ เวลาเวลามองผู้ชายเนี่ยเอาเวลาเธอมองผู้ชายอ่ะ เธอจะมองสกรีนอะไรอย่างแรก
ชอบชอบมองรอยยิ้ม
อ๋อชอบมองรอยยิ้ม
จะจ้องจนกว่าแบบมันจะยิ้มคุยกับเพื่อนแล้วก็แบบอุ๊ย
จะจ้องจนกว่ามันจะยิ้มเลยเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราชอบผู้ชายที่แบบมีรักยิ้มหรือว่ายิ้มแล้วมันดูแบบน่ารักมันดูสดใสอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม อืมอืม
หมาเด็ก
มาเด็กเข้ามามาเด็กอีกแล้วจริงๆก็มีแฟนคลับติดตามนะว่าแบบว่า
<chuckles>
ตั้งแต่ที่เล่นสืบสันดานมันเนี่ยแล้วแล้วอย่างนี้คนอื่นเขาจะตามยังไงอ่ะเขาจะดูเธอที่ไหนอะไรยังไงแล้วเธอมีแผนในวงการยังไงต่อแล้วมีจะมีผลงานอะไรให้ติดตามอีกไหม
อา อ่าก็ถ้าเกิดว่าอยากติดตามผลงานนะคะก็ติดตามได้ที่ Instagram นะคะ ที เอ็น เอ็กซ์ จุดแปดแปด ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็มีกำลังถ่ายทำอยู่สองเรื่องค่ะใช่ก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวช่วงโปรโมทก็น่าจะมีการลงสตอรี่ลงอะไรอย่างนี้เป็นโพสต์ด้วย
กระซิบได้ไหมว่าบทบาทแบบเดิมอีกไหม
มันมีความคล้ายเดิมแต่ว่าด้วยเนื้อเรื่องมันจะดึงให้เราไม่ได้ไปดราม่าขนาดนั้นแหละ
อืม
เราจะไปในแนวแบบว่าเป็น thriller เป็นแนวแบบ murder อะไรประมาณนี้ไปใช
อื่
ค่ะ
ม
ก็อยากให้ติดตามเพราะว่า ตอนที่เราถ่ายทำเองเรายังรู้สึกเลยว่าแบบเออมันสนุกมันน่าติดตามจริงๆ
โอเคค่ะทุกคนเต็มปากวันนี้ขอบคุณน้องตุลมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเทปหน้าอยากให้ไปสัมภาษณ์ใครคอมเมนต์กันมาได้ค่ะสวัสดีค่ะ